I never made it.
ถ้ามันเกินสมมตินะครับ ถ้ามันเกินแอมป์ที่ใช้ปุ๊บเบรกเกอร์จะทิปลงเองนะครับ หรือการ short circuit ก็ดีนะครับ ถ้าเราลากสายไฟตัวนี้ไปเกิดมันเกิดการช็อตอะไรพวกนี้เบรกเกอร์ตัวนี้จะหรือการช็อตก็ดีนะครับ มันจะทิปลงดีนะครับ ในการเอาไปใช้งานเกิดปัญหาขึ้นเราจะต้องรู้นะครับห้าหกตัวแปดตัวก็ต่อลงไปเรื่อยๆลายเดียวก็ดูดนะครับ ถ้าเกิดจับเฟดเฟดระเบิดเลยนะครับ อย่าให้หลวมนะครับ หรืออย่าให้มีสัตว์แปลกปลอมเนี่ยเข้าไปเด็ด ถ้าเกิดคนที่เคยเจอประสบการณ์มาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า ไปแตะบาร์นี่แหว่งไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่แผ่นตัวนี้ป้องกันเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการเอาระบบไฟสามเฟสไปใช้งานนะครับ ในเรื่องของระบบไฟฟ้าพวกนี้เขาจะระวังอย่างดีนะครับผม สามเฟสตัวนี้สังเกตมันจะไม่ชนกันนะครับผม มันก็จะแยกออกนะครับ เพราะฉะนั้นที่เขาจ่ายเบรกเกอร์เข้ามาแล้ว on เข้ามาแล้ว ไฟวิ่งมาแล้วนะครับ วิ่งมารอตัวนี้ขึ้นนะครับ test lamp ตัวนี้วัดได้ว่ามีไฟเข้าไปแต่ละโหลดนะครับ ไฟก็จะมาครบหมดทั้งจ่ายเครื่องจักรจ่ายมอเตอร์นะครับ จ่ายตามชั้นตามตึกต่างๆเนี่ยเอาไปอ่านค่านะครับ ที่ตัวนะครับผมของทุกเฟสนะครับ แล้วก็ไปดูค่าด้านหน้าอย่างที่บอก และออกแบบตู้ตัวหม้อแปลงว่าหม้อแปลงของเรากี่มันจะต้องไล่ทิปถ้าช็อตปุ๊บถ้าช็อตตัวนี้ ถ้าเกิดว่าที่หนึ่งหรือชั้นที่สองตัวนี้ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งปุ๊บทิป หนูงูเข้าไปตุ่มปุ๊บเนี่ย short circuit และป้องกันตัว safe การ trip ตัวนี้ก็คือเป็นการ save หม้อแปลงหรือว่าเพราะมันเกินตัว main ปุ๊บ main จะร่วงลงนี้เราใช้แบบ full มากเต็มจริงๆนะครับ ตัวนี้ทิปอะไรแบบนี้เลยนะผมตัวนี้ เพราะว่าถ้าเกิดก็มาให้ความรู้นะครับในเรื่องของตู้ MDB หรือตู้ Main Distribution Board นะครับเป็นเครื่องจักรโรงงานอะไรแบบนี้ใช้ตัวนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ แล้วก็เบอร์โทรอยู่บนนี้เลย ตู้ MDB หรือตู้ Main Distribution Board สวัสดีครับบริษัท A S P Controller System นะครับ เรามาแนะนำตู้ control ที่เป็นระบบ power นะครับ หรือที่เรียกกันว่าตู้ MDB นะครับผม เป็นชื่อย่อนะครับ ย่อมาจาก MAIM DISTRIBUTION BOARD นะครับ ตู้นี้นะครับ เป็นระบบไฟ สาม เฟสในการจ่าย power นะครับ ให้กับตามตึกตามคอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับ อาคารต่างๆ เนี่ย จะต้องใช้ตู้ MDB ตู้นี้นะครับ ตามมาตรฐานของการไฟฟ้านะครับ รับมาจากหม้อแปลงนะครับ หรือจะรับมาจากเสานะครับที่เป็นมิเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วแต่ตรงนั้นแต่ว่าจะต้องมีตู้นี้นะครับ ก่อนจ่ายให้กับตึกหรือเครื่องจักรต่างๆ จะต้องมีตู้ MDB ตัวนี้ดักอยู่นะครับผม เป็นมาตรฐานของการไฟฟ้าจะต้องมี ถ้าเกิดไม่มีตู้นี้นะครับ การไฟฟ้าจะไม่จ่ายไฟให้นะครับ เป็นระบบไฟสามเฟสนะครับ จะต้องมีตู้ที่ได้มาตรฐานนะครับ ความปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ตู้นี้นะครับ ที่เราเห็นนะครับ จะเป็นระบบ จ่ายไฟเข้ามาที่เป็นสามร้อยแปดสิบโวลต์หรือสามเฟส ไลน์หนึ่ง สอง สามอะไรพวกนี้นะครับ ตามภาษาชาวบ้านก็จะเป็นเฟส หนึ่ง สอง สามหรือไลน์หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับ ถ้าเรียกกันแบบไอ้นั่นหน่อยก็คือเฟส อาร์ เอส ที อะไรพวกนี้นะครับ ตู้นี้นะครับก็จะเป็นตู้เหล็กนะครับ ติดตั้งภายในนะครับผม ตู้นี้เนี่ยส่วนมากก็จะใช้ในพวกอาคารนะครับ คอนโดอพาร์ตเมนต์โรงงานนะครับ ที่ต้องการจ่ายให้กับโหลดต่างๆใน ตึกในคอนโดอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นตู้นี้ถ้าเป็นตึกอพาร์ตเมนต์นะครับ ก็สามารถจ่ายให้กับ แต่ละชั้นได้ประมาณสี่ชั้นนะครับ เราสามารถทำได้ตามโหลดที่ลูกค้าต้องการ จะเป็นหกเป็นแปดเป็นสิบก็แล้วแต่นะครับ ความสูงของตู้ก็จะสูงขึ้นไป นะครับ ตู้นี้ นะครับ จะเป็นตู้เหล็ก ความหนามาตรฐานนะครับ กันแรงระเบิดได้นะครับ เพราะว่าระบบไฟสามเฟสเนี่ย ถ้าเกิดมีการ short circuit หรือว่าอะไรเนี่ยมันรุนแรงมากนะครับ ถ้าเกิดว่าตู้บางเกินไปอาจจะ ป้องกันในเรื่องของสะเก็ดไฟหรืออะไรพวกนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นตู้ MDB นะครับมาตรฐานทั่วไปจะมีความหนาของเหล็กนะครับผมตามมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ตู้นี้นะครับ จะมีความแตกต่างจากที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านะครับ ก็จะเป็น ตู้ที่ใช้ มิเตอร์โวลต์มิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบเข็มนะครับ มันจะมีสองรุ่นนะครับ เป็นรุ่นที่ใช้ ดิจิตอลมิเตอร์นะครับผมเป็นดิจิตอลมิเตอร์แล้วก็จะเป็นโวลต์ตัวนี้ นะครับ แบบอนาล็อกก็จะเป็นแบบเข็มตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ก็เป็นตัวที่เคยรีวิวไปหรือหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอมของ ดิจิตอลนะครับ แล้วก็จะมีตัวโวลต์นะครับผมตัวโวลต์ที่เป็นดิจิตอลนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้เนี่ย ราคามันอาจจะถูกลงมาหน่อยนึงนะครับ ก็คือใช้เป็นระบบเข็มตัวนี้นะครับ บางคนก็ยังติดอยู่กับ การดูแบบนี้นะครับ แต่บางคนก็ดูแบบง่ายๆ ก็ใช้ ตัวที่เป็นดิจิตอลมิเตอร์ไปเลยนะครับผม ตัวนี้สามารถเช็คเฟสแต่ละเฟสได้นะครับว่าโวลต์หรือไฟมาแต่ละเฟสเนี่ยมากี่โวลต์อะไรพวกนี้นะครับ สามารถเทียบได้จากตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ก็คือโวลต์มิเตอร์นะครับที่เขียนว่า selector ตัวนี้เนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการบิดเพื่อเลือกดูว่าโวลต์แต่ละเฟสมาเท่าไหร่นะครับ เช่นถ้าสมมติว่าเราเทียบตัวนี้นะครับ R กับ N เนี่ยถ้าเราบิดไปปุ๊บเนี่ยสังเกตนะครับตัวนี้จะขึ้นมา R กับ N ก็คือเป็นเฟส R ตัวนี้ก็คือลายที่หนึ่งเนี่ยเอาไปเทียบ neutral นะครับ เมื่อเราเทียบ neutral แล้วเนี่ย โวลต์นะครับมันจะมาเท่ากับประมาณสองร้อย นะครับยี่สิบโวลต์หรือไฟบ้านของเรานั่นเองนะครับ อันนี้คือ line กับ neutral ถ้าเกิดเราบิดไปที่ ฝั่งด้านนี้นะครับ R กับ S เนี่ยมันจะขึ้นไปที่ประมาณสามร้อยแปดสิบโวลต์หรือสี่ร้อยโวลต์เพราะว่ามันเป็นการเทียบ line line ก็เป็นการเช็ค เฟสเฟสนั่นเองก็คือ เป็นสามร้อยแปดสิบโวลต์เราก็ต้องบิดมาทางฝั่งด้านนี้นะครับ ถ้าเป็นซิงเกิลบิดมาทางด้านนี้นะครับ เทียบ neutral ตัวนี้นั่นเอง ถ้าเราไม่ต้องการใช้ก็บิด off ไปนะครับ แค่นี้ นะครับ หลอดตัวนี้นะครับก็เป็นหลอดที่ใช้ในการโชว์เฟส อาร์ เอส ที นะครับ อาร์ เอส ที ตัวนี้เราสามารถเช็คได้ว่าถ้าสมมติว่า drop การไฟฟ้าตกไปช็อตมีการช็อตไฟไฟหายไปนะครับ เรามาดูตัวนี้นะครับ ว่าถ้าไฟตัวนี้หายแสดงว่าเฟสใดเฟสหนึ่งเนี่ยของเราเนี่ยมันหายไปนะครับ ถ้าหายไฟดับตัวนี้ก็เฟสหายนะครับ แต่กรณีถ้าเกิดว่ามันดับไปปุ๊บมันมีสองกรณีหลอดเสียนะครับ หลอดเสียเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไง เราต้องมาบิดดูโวลต์ตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราบิดดูเฟส ที่สองเนี่ยสมมติว่าหลอดตัวนี้ดับไปนะครับ เราบิดมาที่เฟส S ตัวนี้ แล้วถ้าเกิดไฟไม่ขึ้นด้วยนะครับผม ก็แสดงว่า นะครับไฟการไฟฟ้ามันดับจริงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราบิดมาตรงนี้มิเตอร์ขึ้นแต่หลอดยังดับอยู่ แสดงว่าหลอดของเราเนี่ยเสียนะครับผม หรือฟิวส์ด้านในอาจจะขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตู้กันอีกทีหนึ่งว่ามีฟิวส์ตรงไหนนะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรา จ่ายไฟให้กับโหลด นะครับในตึกในชั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรหรืออะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเอาไปใช้ก็ รับจากหม้อแปลงการไฟฟ้ามาปุ๊บจ่ายให้กับเครื่องจักรตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรพวกนี้นะครับ จะมีเขียนบอกอยู่นะครับแต่ละโซน แล้วแต่ว่าเราจะจ่ายเครื่องจักรขนาดเท่าไหร่นะครับ เราก็ on เบรกเกอร์เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ on off นะครับ on off ก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เป็น mimic สีดำตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของลายไฟนะผมลายไฟก็คือ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับ สมมุติว่าเราจ่ายมาจาก รับมาจากหม้อแปลงของหม้อแปลงที่อาจจะเป็นของการไฟฟ้า หรือจะรับมาจากตัวมิเตอร์หรือนะครับประมาณนี้เราก็ต้องวิ่งมาที่นี่ก่อนนะครับ เป็นไฟสามเฟสวิ่งเข้ามานะครับจากเข้าที่หัวเบรกเกอร์ตัวนี้แล้วก็จ่ายออกสัญลักษณ์ตัวนี้คือลายของไฟนะครับผมวิ่งเข้ามา หัวของเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งนะครับมารออยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเรา on ตัวนี้ขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นั่นเอง อันนี้คือตัว main นะครับ ตัว main เบรกเกอร์พวกนี้นะครับ เราจะต้องออกแบบตามขนาดของตัว ตัว หม้อแปลงนะครับ ที่เป็นกี่ เค วี เอ หรืออะไรพวกนี้นะครับ เราต้องดูตรงนั้น แล้วก็ส่วนด้านล่างตัวนี้ เราจะต้องออกแบบตามโหลดที่ลูกค้าต้องการ ถ้าจ่ายให้กับมอเตอร์นะครับ หรือจ่ายให้กับตู้ control ที่เอาไปคุมมอเตอร์ หรือเครื่องจักรต่างๆ เราก็ต้องดูว่า เครื่องจักรตัวนั้นเนี่ยมันกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็มาดีไซน์ใส่เบรกเกอร์ให้ตรงกับที่เราต้องการเอาไปจ่ายโหลดตรงนั้นนะครับผม แค่นี้ ส่วนถ้าเป็นตัวโวลต์มิเตอร์ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเรามีการจ่ายไฟไปเนี่ย มันจะต้องมีการใช้ไฟปุ๊บจะมีการเกิดกระแสขึ้นนะครับ กระแสตัวนี้มันจะเป็นกระแสรวมทั้งหมดก็คือตัว main ตัวนี้นะครับ ตัว main ตัวนี้จะจับทั้งหมดว่า เราจ่ายโหลดทั้งหมดสี่ตัวนี้ อยู่ที่กี่แอมป์นะครับผม มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นเล้งมาเราสามารถบิดดูได้นะครับ ตัวนี้มันอยู่ที่ศูนย์ก็คือไม่เปิด ถ้าเกิดเราบิดมาที่ R มันก็จะขึ้นตาม กระแสที่เราใช้งานนะครับว่าเราใช้งานเฟส R อยู่ที่กี่แอมป์นะครับ S เท่าไหร่ T เท่าไหร่นะครับ เราบิดได้แบบนี้เลยนะครับ เป็นการ ดูว่า กระแสของเราเนี่ยมัน balance กันทุกเฟสหรือเปล่าแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการ ดูแอมป์แต่ตอนนี้เนี่ยที่มันไม่ขึ้นเพราะเรายังไม่มีการจ่ายโหลดจริงนะผมเรามาจำลองในการ feed แรงดันเข้ามาเฉยๆนะครับเรายังไม่มีการเอาไปใช้โหลดอะไรนะครับผมมันก็จะไม่ขึ้นให้นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม เปิดมาปุ๊บก็จะเหมือนเดิมนะผมก็คือตัวนี้เนี่ย Control Wiring ก็จะแตกต่างกับตัว Power Meter นะครับผมตัวนี้ ที่เป็น แบบอนาล็อกนะครับเป็นโวลต์แล้วก็แอมแบบอนาล็อกเนี่ยก็จะเป็นการ wiring แบบนี้นะครับผม มี selector จากด้านหลังตรงนี้นะเป็นการเลือก นะครับ select ในเรื่องของอาจจะดูเฟสไหนนะครับก็สามารถดูจากตรงนี้นะครับด้านหลังของตัวโวลต์นะครับตัวนี้อย่างที่บอกก็คือมี fuse control นะครับ fuse control ตัวนี้ก็เอามาคุมหลอดตัวนี้นะครับ ถ้าเรา นะครับ ดึงฟิวส์ตัวนี้ออกนะครับผมปุ๊บเฟสตัวนี้ก็จะดับไปนะครับ พอเฟสดับสังเกตนะครับถ้าฟิวส์ขาดปุ๊บเนี่ยโวลต์ตัวนี้จะตกเลยดับด้วยแล้วก็ปิดไม่ขึ้นนะครับผมแต่เฟสอื่นยังขึ้นอยู่นะครับแต่เฟสตัวนี้นะไม่ขึ้นเลยนะครับแสดงว่าไฟเฟสนี้หายไปหรือฟิวส์ขาด นะครับให้สังเกตดูจากตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดมาที่เฟสนี้ ยังขึ้นอยู่ปกติ เฟส T ก็ขึ้น เหมือนเดิมนะครับแต่เฟสนี้ไม่ขึ้นแต่ถ้าเกิดเราใส่ฟิวส์เข้าไปปุ๊บเนี่ยสังเกตตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ฟิวส์เข้าไป ปุ๊บมันจะขึ้นโวลต์ขึ้นมาเลย ปุ๊บอ่าขึ้นมาเลยนะครับไฟก็ติดด้วยแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันทุกเฟสนะครับถ้าเราดึงเฟสไหนก็จะดับเฟสนั้นนะครับลองดึงเฟสที่สองนะครับเฟสที่สองก็จะดับ เฟสที่สองดับปุ๊บบิดมาตรงนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับอันนี้คือการเช็คเฟสไปในตัวนะครับถ้าเกิดเราเดินมาปุ๊บทำไมไฟเรา มันดับไปอันหนึ่งนะครับเรามาเช็คตรงนี้เลยนะครับว่า โวลต์ ทำไมเฟสนี้ไม่มาถ้าไม่มาปุ๊บเนี่ยมีผลกับเครื่องจักรหรือว่า อุปกรณ์ใน ที่เรา จ่ายโหลดเนี่ยอุปกรณ์ของเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับถ้าเกิดไฟมาไม่ครบถ้าเราเดินมาเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้อง off main ลงก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดไฟมาเฟสเดียวแบบนี้นานๆ อุปกรณ์โหลดของเราอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการ ดูแลนะครับแล้วก็ด้านในตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ มีในเรื่องของ อจากตัว fuse control แล้วตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ main เบรกเกอร์ main ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดสองร้อยห้าสิบแอมป์เหมือนกันนะครับตัวนี้แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นบาร์รับสายนะครับผมบาร์รับสายตัวนี้สามารถที่จะเอาสายเข้ามานะครับสาย power ที่รับจากหม้อแปลงเนี่ยมาเข้าตัวนี้ได้เลยมีน็อตให้นะครับมายึดตัวนี้ตัวนี้เป็น control ที่เราจ่ายมาเพื่อ test ก่อนนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยสาย power จะใหญ่มากนะครับ ก็มาเข้าตัวนี้ นะครับที่บาร์รับสายตรงนี้นะครับผม อาร์ เอส ที นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ bar ground นะครับ เน้นในเรื่องของความปลอดภัยจะต้องมี bar ground ตามมาตรฐานนะครับผม bar ground แล้วก็ตัวนี้นะครับ bar neutral นะครับผม bar neutral ก็จะต้องมีนะ เพราะว่าถ้าเราจ่ายให้กับตามตึกหรืออะไรพวกนี้นะครับ บางอย่างจะต้องใช้ neutral เข้าไปนะครับ ตามตึกนี้ต้องใช้แน่นอน แต่บางเครื่องจักรบางตัวอาจจะไม่ได้ใช้ neutral นะครับ เช่นมอเตอร์อะไรพวกนี้อาจจะเป็นไฟสามเฟสอย่างเดียวนะครับ อาจจะต้องดึง อ่าลายลายไปนะครับ ลายสามเฟสตัวนี้ไปแล้วก็ดึง ground ไปแค่นั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ load ที่เราใช้นะครับ ว่าเราเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับ ตัว main ตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างก็คือ main ตัวนี้เนี่ยจ่ายให้กับ เบรกเกอร์ด้านล่างตัวนี้ทั้งหมดสี่ตัว สี่ตัวนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราจะเอาไปจ่าย load นะครับ ไม่ว่าถ้าเอาไปใช้คอนโดก็ นะครับ ชั้นที่หนึ่ง on เข้าไปนะครับ ชั้นที่สองอะไรพวกนี้นะครับสามชั้นที่สี่อะไรพวกนี้นะครับ เราก็เลือก on ได้นะครับ ที่จะต้องมี ระบบพวกนี้หรือตู้พวกนี้เพื่ออะไรนะครับ มันเป็นการ safety นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าการใช้ load เกินแอมป์ที่ตัวนี้เนี่ยในแต่ละชั้นของ ตึกของเราเนี่ย ถ้ามันเกินสมมตินะครับ ถ้ามันเกินแอมป์ที่ใช้ปุ๊บเบรกเกอร์จะทิปลงแบบนี้นะครับ เป็นการ save เรื่องของสายไฟ save ในเรื่องของ load ของลูกค้าเองนะครับ หรือการ short circuit ก็ดีนะครับ ถ้าเราลากสายไฟตัวนี้ไปเกิดมันไปช็อต ที่ปลายทางนะครับ ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ เราลากไปตามชั้นเนี่ย มันเกิดการช็อตอะไรพวกนี้เบรกเกอร์ตัวนี้จะทิปให้นะครับ trip ก็จะ off ลงแบบนี้นะครับ ถ้ามัน on อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลอง test trip ดู ถ้ามันเกิดมันทิปนะครับ มีการ short circuit นะครับผม มันจะทิปลงแบบนี้ ทิปลงมาครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าครึ่งหนึ่งแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นครับว่า off กับ on อยู่ นะครับ ถ้า off กับ on ครึ่งครึ่งหนึ่งอย่างนี้เนี่ย แสดงว่าเกิดการทิปเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระแสหรือการช็อตก็ดีนะครับ มันจะทิปลงมาครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณตำแหน่งครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราเป็นการ off เลยนะครับผม จะต้องอยู่แบบนี้ ถ้า on เลยก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะไม่อยู่ตรงกลาง สังเกตให้ดีนะครับ ในการเอาไปใช้งานเกิดปัญหาขึ้นเราจะต้องรู้นะครับ ถ้าทิปปุ๊บจะอยู่แบบนี้ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ การ reset ก็คือ off ก่อนนะครับ แล้วก็ on เข้าไปแบบนี้ ตัว load นะครับก็ขึ้นอยู่กับการเอาไปใช้งานจ่ายแก่แต่ละตึกแต่ละ ชั้นอะไรพวกนี้นะครับ เครื่องจักรแต่ละตัวมอเตอร์แต่ละตัวอะไรพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับตรงนั้น คราวนี้นะครับ เราก็มาดูกันแต่เกิดว่าตัวนี้เนี่ยรับมาปุ๊บมันเป็นบาร์นะครับ บาร์ก็คือบาร์ทองแดงตัวนี้วิ่งมาเนี่ย สามเฟสวิ่งตรงลงมาก่อนนะครับผมแล้วก็ tap เข้าแต่ละเฟสเข้าเบรกเกอร์ซ้ายขวาตัวนี้เหมือนกันนะครับสี่ตัวนี้ถ้ายาวกว่านี้มีห้าหกตัวแปดตัวก็ต่อลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการลิงก์ลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมีแผ่นป้องกันนะครับในเรื่องของการ เผลอเข้าไปนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับไปจับไปอะไรพวกนี้ถ้ามีการจ่ายไฟอยู่อันตรายมากนะครับ ถ้าเกิดจับ แค่ลายเดียวก็ดูดนะครับถ้าเกิดจับเฟสเฟสระเบิดเลยนะครับคือไฟสามเฟสมันเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องเน้นในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ต้อง คอย service นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตก็ดีนะครับอย่าให้หลวมนะครับหรืออย่าให้มีสัตว์แปลกปลอมเนี่ยเข้าไปเด็ดขาดถ้าเข้าไปปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นงูเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเข้าไปแตะสองเฟสเมื่อไหร่ระเบิดทันทีนะผม ไฟสามเฟส รุนแรงนะครับผม ถ้าเห็นว่าแบบนี้อาจจะดูง่ายๆนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดคนที่เคยเจอประสบการณ์มาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า ไปแตะโดนไฟสามเฟสหรือมีเหล็กไปพาด นะครับระหว่างเฟสแต่ละเฟสเนี่ยมันระเบิดรุนแรงมากนะครับดำหมดแล้วก็บาร์นี่แหว่งไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบไฟสามเฟสเนี่ย จะต้อง เช็คให้ดีนะครับแล้วก็ จะต้อง ดูแลแล้วก็เอาใจใส่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัย ก็จะต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่แผ่นตัวนี้ป้องกันเอาไว้กันคนเอามือไปจับพวกนี้นะครับ มันอันตรายกว่าระบบแบบซิงเกิลสองร้อยสิบโวลต์อีกนะครับสองร้อยสิบโวลต์ก็ดูดตายแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเฟสเฟสเนี่ยมันระเบิดนะครับผมมันไม่ใช่ช็อตอย่างเดียวมันระเบิดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการเอาระบบไฟสามเฟสไปใช้งานต่อให้ดีนะครับผมต่อให้ถูกต้องต้องเป็นผู้ชำนาญการนะครับในเรื่องของระบบไฟฟ้าพวกนี้เขาจะระวังอย่างดีนะครับผม ตัวนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราจ่ายให้กับโหลดต่างๆนะครับจะเห็นว่าเมื่อเรา on ตัวนี้ขึ้นปุ๊บนะครับไฟก็จะวิ่งมาเลยนะผมวิ่งเข้ามาที่บาร์ทั้งหมดสามเฟสตัวนี้นะครับสามเฟสตัวนี้สังเกตมันจะไม่ชนกันนะครับผมมันก็จะแยกออกของใครของมันนะครับชนกันไม่ได้นะครับแตะกันไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกก็คือระเบิดอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นที่เขา tap ลงมาปุ๊บเขาจะเยื้องบาร์กันนะครับ tap อย่างนี้นะครับซ้ายขวาแบบนี้ คราวนี้จ่ายเบรกเกอร์เข้ามาแล้ว on เข้ามาแล้วไฟวิ่งมาแล้วนะครับวิ่งมารอตรงนี้ มารอที่หัวของเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับผม มารอตรงนี้แล้วเนี่ยแต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีไฟออกมานะครับด้านตูดของตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ยังไม่มีไฟออกมานะครับ test lamp วัดยังไม่ขึ้นเพราะเรายังไม่ได้ on ตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจ่ายโหลดโซนที่หนึ่งนะครับเรา on ไปปุ๊บนะครับไฟขึ้นนะครับ test lamp ตัวนี้วัดได้ว่ามีไฟกระพริบเลยถูกไหม ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ไฟติด ตัวนี้ก็คือการจ่ายโหลดเข้าไปแต่ละโหลดนะครับไฟก็จะมาครบหมดทั้งสามเฟสพร้อมกันแบบนี้นะครับเราก็วัดได้แบบนี้ on เข้าไปทั้งหมดเมื่อเรา on เข้าไปจ่ายโหลดจ่ายเครื่องจักรจ่ายมอเตอร์นะครับจ่ายตามชั้นตามตึกต่างๆเนี่ยเรา on ครบแบบนี้ปุ๊บ ถ้ามีการใช้โหลดนะครับมอเตอร์ทำงานอยู่กระแสจะไหลผ่าน วิ่งลงมานะครับวิ่งลงมาผ่านตัว ซี ที ตัวนี้ก็คือ Current Transformer ตัวนี้นะครับ ซี ที ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงกระแสนะครับแปลงกระแสเอาไปอ่านค่านะครับที่ตัว แอมมิเตอร์ด้านหน้าตัวนี้ที่เป็นอนาล็อกตัวนี้นะครับ แต่ละเฟสนะครับที่มันคล้องอยู่จะมีทั้งหมดสามเฟสด้านในตัวนี้เราเห็นตัวนี้นะครับ อาร์ เอส ที นะผมคล้องทุกเฟสนะครับแล้วก็ไปดูค่าด้านหน้าอย่างที่บอกว่าเราจะรู้เลยว่าแต่ละเฟสของเราเนี่ยกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับก็จะเป็นการที่ง่ายในการตรวจสอบ เราไม่ต้องใช้คลิปแอมมาคล้องอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถดูได้เลยจากตัวหน้าตู้ก็เป็น มาตรฐานนะครับแล้วก็ง่ายในการ ตรวจสอบและตรวจเช็คนะครับ ก็ประมาณนี้ การจ่ายโหลดพวกนี้นะครับ และออกแบบตู้ control นะครับ ที่เป็น power สามเฟสตัวนี้เนี่ยหรือตู้ MDB เนี่ย เราก็จะต้องคำนวณนะครับผมคำนวณจากตัวหม้อแปลงว่าหม้อแปลงของเรากี่ เค วี เอ เราก็มาคำนวณหาตัวเบรกเกอร์ main ก่อนนะครับแล้วก็ลูกย่อยของเราต้องการเท่าไหร่เราก็มาเฉลี่ยเอานะครับผม ลูกย่อยนะครับ อย่าให้เกิน นะครับ อย่าให้เกินตัว main นะครับตามมาตรฐานทั่วไปอย่าให้เกินตัว main นะครับเพราะว่ามันจะต้องไล่ทิปถ้าช็อตปุ๊บถ้าช็อตตัวนี้ถ้าเกิดว่า จ่ายโหลดไปนะครับโซนที่สองเกิดช็อตปุ๊บทิปปั้งก็คือ มันจะทิปแค่ตัวนี้อย่างเดียวชั้นที่หนึ่งหรือชั้นที่สองตัวนี้อันนี้คือชั้นที่หนึ่งปุ๊บทิป ก็คือแยกกันไปแต่ถ้าสมมติว่าโหลดเกินอย่างแรกเลยสมมตินะครับโหลดเกินจากการที่ไม่ได้ช็อตโหลดเกิน โหลดเกินปุ๊บเนี่ย ถ้ามันเกินหกสิบสามแอมป์มันก็จะ off ตัวลงเหมือนกันทิปลงเหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าด้านในตู้ตัวนี้นะครับด้านหัวตัวนี้มีตัวอะไรเข้าไปหนูงูเข้าไปตุ่มปุ๊บเนี่ย เบรกเกอร์ตัวบนจะทิปแบบปั้งก็คือทิปเลยดับหมดเลยนะครับด้านล่างนี้ดับหมด อันนี้คือการ short circuit และป้องกันตัว main ด้านล่างตัวนี้ด้วยนะครับ คือ ป้องกัน safe อันตรายที่จะเกิดขึ้นจากตรงนี้นะครับไม่ว่าตัวอะไรจะเข้าไปตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับมันจะ trip main ลงเลยปุ้มถ้ามีการช็อตหรือระเบิดตรงนี้ตุ้มก็คือ trip เพื่อ safe การ trip ตัวนี้ก็คือเป็นการ save หม้อแปลงหรือว่าป้องกันไม่ให้มันวิ่งขึ้นไปที่ตัวหม้อแปลงของการไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้หรือกรณีของการ ใช้โหลดเกินเช่นถ้าสมมติว่า on ไปปุ๊บโหลดมันเกินทั้งสี่ตัวนี้มันใช้แล้วมันเกินตัว main ปุ๊บ main จะร่วงลงเลยก็คือทิปลงเหมือนกันตึ้มแบบนี้เราก็ต้องหาสาเหตุว่าเพราะอะไรถ้าตัว main trip แบบนี้ก็แสดงว่า โหลดทั้งหมดนี้เราใช้แบบ full มากเต็มจริงๆนะครับตัวนี้ทิปอะไรแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้ว ไม่ค่อยเจอนะครับเจอส่วนมากก็แค่ short circuit ไปเลยนะผมตัวนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าโหลดเกินมันก็จะทิปไปของมันแบบนี้แยกไป นะครับส่วนน้อยนะครับที่ตัว main จะ trip นอกจากจะเกิดการ short circuit หรือใช้โหลดกระชากจริงๆนะครับผมก็ประมาณนี้ วันนี้ก็มาให้ความรู้นะครับในเรื่องของตู้ MDB หรือตู้ Main Distribution Board นะครับตู้นี้เราก็ทำขาย ออยู่หลายใบนะครับก็คือขายตลอดนะครับผมก็คือจะมี ลูกค้ามาให้ออกแบบให้ ตามตึกตามคอนโดอพาร์ตเมนต์คุมเครื่องจักรโรงงานอะไรแบบนี้ใช้ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับผม ก็ถ้าสนใจนะครับสุดท้ายนี้ก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยครับถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับแล้วก็เบอร์โทรอยู่บนนี้เลย นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสามารถออกแบบให้ได้ทั้งหมดนะครับผมตามตึกตามอาคารอพาร์ตเมนต์คอนโดโรงงานต่างๆครับผม โอเคครับสวัสดีครับ